นะกรรชัยตอนนี้แม่งก็โดนเด็กด่าอยู่แต่ไม่รู้ว่าเด็กคนไหนนะพ่อแม่เด็กก็มันก็ด่าอยู่ทนายความก็ท้าทายเดี๋ยวกูจะฟ้องมึงจะฟ้องมึงกรรชัยแม่งก็ถามว่าพี่เดย์ได้แม่งจะฟ้องผมอีกแล้ว ผมก็บอกกรรชัยมึงอย่าไปสนใจหาอะไรเลยอะไรถ้ามึงทำถูกต้องมันอยากฟ้องก็ฟ้องไป นะ ผมก็เลยยกตัวอย่างนะครับในช่วงสงกรานต์ผมกับกรรชัยนี่ก็ถือว่าเป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงกันก็เลยบอกว่ามึงจำไว้อย่างนะ เนี่ยกูเพิ่งกลับจากเมืองจีนมาเนี่ยพวกกรรชัยเนี่ยมึงจำไว้นะเขาบอกว่าหมาเห่าไม่อัด หมาเห่าไม่กัด ถ้าหมาเห่าทุกวันทุกวันเดี๋ยวจะฟ้องคนนั้นจะฟ้องคนนี้จะฟ้องสำนักข่าวหนึ่งแห่งจะฟ้องอีกฟ้องอีก5 แห่งฟ้องคนนั้นมึงจะฟ้องพ่อมึงก็ฟ้องไปเถอะมึงไม่ต้องมาเห่าอยู่แล้ว นะครับหมาเห่าไม่กัด เพราะนั้นผมบอกกรรชัยเนี่ยใครจะฟ้องมึงมันฟ้องไปเลย เอาภาพเด็กมาเอาผู้ปกครองมาจะรับผิดชอบยังไง นะครับ นะกรรชัยถามว่าเนี่ยพี่เดมันจะฟ้องผมนะก็ช่างแม่งมันอยากจะฟ้องไปจำไว้อย่างหมาเห่าไม่กัด เห่าทุกวัน จะฟ้องหนึ่งสำนักข่าว5 สำนักข่าวจะฟ้องคนนั้นคนนี้ใครวิจารณ์ พ่อมันไม่ได้เลยนะครับมันจะฟ้องหมด นะมึงอยากจะทำอะไรมึงก็ทำไปไม่มีใครเขากลัวมึงหรอก นะ หมามันจะชอบเห่า นะครับถ้าเป็นของจริงของแท้มึงฟ้องมึงไม่มีใครเขากลัวมึงหรอก กรรชัยก็ไม่กลัว ทุกคนในสังคมไม่กลัวหรอกเขาเป็นสื่อมวลชนเขาเห็นว่าอะไรแม่งดูไม่ชอบมาพากลเขาก็เอามานำเสนอ นะมึงเสียหายมึงก็ไปฟ้อง นะครับมึงไปฟ้องเขาคงไม่ไปตอบโต้กับมึงหรอกอีกคนนึงเด็กเท่าไหร่8 ขวบ9 ขวบอีกคนนึงอายุ50 กว่ากรรชัยแม่งก็50 กว่าผมก็60 กว่า นะเขาคงไม่ไปยุ่งไปโต้กับเด็กหรอก นะส่วนพ่อแม่เด็กจะคิดยังไงถ้าเสียหายก็ฟ้องไปวันๆไม่ต้องทำหาอะไรหรอกครับ นะขู่ฟ้องชาวบ้านเขา แล้วมึงรู้ได้ไงมึงฟ้องแล้วเป็นชนะ บางคนก็เป็นนักกฎหมายก็บอกว่าไอ้ความเห็นต่างกับใส่ความต่างกันมึงรู้ได้ไงมึงเป็นศาลเหรอคนที่จะมาวินิจฉัยว่าคำพูดของบุคคลในสังคมเนี่ยเป็นการเห็นต่างหรือใส่ความไม่ใช่หน้าที่ของมึง มึงอย่าเล่นเกินบทเกินกติกา อย่าเล่นเกินบทเกินกติกาคนที่จะบอกว่าการทำแบบนั้นแบบนี้ผิดกฎหมายหรือหมิ่นประมาทเป็นหน้าที่ศาลไม่ใช่หน้าที่มึง มึงเป็นใครมาจากไหนมึงสำคัญตนผิด นะครับ นะ คนก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเด็กเนี่ย7 ขวบ8 ขวบอยู่ดีๆก็บอกว่าอะไรเนี่ย ได้รับมอบหมายเป็นจากเบื้องบน จาก ใครตะใครมาแล้วก็มาเผยแพร่ธรรมะ นั่งวิปัสสนากรรมฐานอะไรก็สั่งให้คนนั่งหลับตาอยู่ นั่งหลับตาแล้วมันจะได้อะไรวะ นะผมมาอยู่เด็กวัดเก่าเด็กวัดกินข้าววัดมาตั้งแต่เด็ก 7-8 ขวบจนเรียนจบมัธยม3โรงเรียนเบญจมราชรังสฤษดิ์ นะผมจบเบญจมรุ่น88โรงเรียนประจำจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยผมอยู่วัดมาเนี่ยนั่งหลับตาเนี่ยมันไม่ได้เลยนะ หลับตามันไม่ได้อะไรหรอกครับวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยจะได้นิพพานเป็นพระอรหันต์ไม่มีแล้วครับ นะแล้วก็มาเก็บเงินเก็บทองแล้วก็มานั่งวิปัสสนากันทาง TikTok อะไรไม่มี เด็ก7 ขวบ8 ขวบเนี่ยตอนนี้ผมเดินทางไปปักกิ่งเมื่อมีโอกาสได้คุยกับหมอจิตแพทย์ ที่เดินทางอะไรไปด้วยกันเนี่ยคุณหมอบอกว่า อาจารย์เดชา นะเขาเรียกกูอาจารย์เนี่ยเพราะกูเป็นวิทยากรสอนกฎหมายสอนเทคนิคการทวงหนี้กฎหมายคอมพิวเตอร์กฎหมายทวงหนี้ กฎหมายสินเชื่อ กฎหมายสหกรณ์กฎโอ้กูสอนหลายอย่างนะบางคนบอกทำไมกูเรียกกูเป็นอาจารย์เพราะกูเป็นวิทยากรกูสอนให้สถาบันการเงินเกือบทุกแห่ง นะกูสอนให้กับอะไรว่าสหกรณ์ชมรมสมาคมแม่งเยอะแยะส่วนราชการ นะไม่ใช่อยู่ดีๆกูไปตั้งตัวเป็นอาจารย์ต่างๆกูอายุ 7-8 ขวบกูยังไม่ได้เป็นอาจารย์หรอกกูยังพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลย นะยังดูดนมแม่อยู่เลยมั้งหรือไงก็ไม่รู้นะครับ เพราะนั้นก็ฝากนะครับ นะ ใครก็แล้วแต่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นที่ปรึกษาอะไรของเด็กเนี่ยอายุ7 ขวบ8 ขวบอะไรต่างๆเนี่ย นะที่มีคนไป เรียกตัวเองว่าเป็นอาจารย์ ระวังนะครับเราจะเป็นอาจารย์ได้เนี่ยนะครับมันต้องเป็นคนบวชเรียนมา ถ้าเป็นทางด้านศาสนาเนี่ยเขาเรียกว่าต้องจบปริญญา9ปริญญา4ปริญญาอะไรอย่างแพรรี่อย่างเงี้ยเรียกเขาอาจารย์ได้ อาจารย์แพรรี่จุกรู ผมกับแพรรี่เนี่ยก็ รู้จักกันดีแล้วก็เคยเป็นที่ปรึกษากฎหมายให้แพรรี่ตอนที่เขามีเรื่องโดนด่าโดนอะไรต่างเนี่ยผมก็ไปช่วยเขาอยู่พักหนึ่งแต่แพรรี่เขามีทนายเยอะ นะผมก็ถือว่าเป็นคนแก่คนหนึ่งที่เคยไปให้แค่คำแนะนำทางด้านกฎหมายกับ แพรรี่เขาก็เป็นคนเมืองจันทร์ผมแปดริ้วก็ลูกน้ำเค็มด้วยกันภาคตะวันออกเหมือนกัน นะครับ นะ ทางด้าน ฝ่ายของ เด็ก 7-8 ขวบนี่ก็อ้างว่าแพรรี่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกรรชัยทำไมต้องเสือกไปปกป้องกรรชัย นะครับคืออย่าไปว่าเขาเสือกเลยแพรรี่เนี่ยเขาจบปริญญา 9เขาบวชเขาเรียนมา เขาเข้าใจลึกซึ้ง ในคำสอนของพระพุทธเจ้าเขารู้หมด ว่าพระไตรปิฎกว่ายังไงอะไรเขาเรียนมาเขาเลยเห็นว่ามันมีเด็ก นะถูกเสี่ยมสอนจากผู้หลักผู้ใหญ่บางคนซึ่งแม่งก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร ก็ไปเสี่ยมไปสอนเด็กให้กลายเป็นศาสตดงสดาเข้ามาจัดอบรมนะเอาน้ำราดหัวบ้างอะไรบ้างอะไรต่างเนี่ย นะเด็กก็เลยเป็นไงกลายเป็นศาสดาไปอาชีพหายแล้วเดี๋ยวจะไปเรียนหนังสือยังไงเนี่ย นะครับ นะเดี๋ยวเกิดไปสั่งให้อาจารย์ก้มกราบมาทั้งโรงเรียนผอ.กราบเด็ก 7-8 ขวบกันผมว่าแม่งจะบ้ากันใหญ่ นะแพรรี่เขาดูแล้วสิ่งที่เด็กคนนี้พูด นะอ้างว่าได้รับมอบหมายจาก เบื้องสูงมาเผยแพร่ธรรมะอะไรต่างแพรรี่ก็บอกไม่มีนะพุทธเจ้าท่านนิพพานแล้วท่านก็ไม่ได้ฝากใครมาเผยแพร่พุทธศาสนานะ อะไรต่างๆเขาก็อ้างพระไตรปิฎกอ้างอะไรต่างๆเพราะเขาเรียนมาเขาจบมาอย่างแพรรี่เนี่ยควรเรียกว่าอาจารย์แต่เด็ก 7-8 ขวบเนี่ยเราไม่ควรไปเรียกเขาอาจารย์ เดี๋ยวไปถึงไปโรงเรียนปุ๊บเดี๋ยวผอ.ต้องก้มลงกราบเท้าเด็กแล้วชิบหายจะอยู่กันยังไงเนี่ย ผมว่าบ้านเมืองมันจะสับจะสนกันไปใหญ่แล้วครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกระทรวงศึกษาธิการ นั่งเป่าสาก นะอยู่หรือไงครับพม.กรมอะไรสำนักพุทธศาสนา กรมอะไรคุ้มครองสิทธิเด็กอะไรต่างๆเนี่ยพวกเขาเหล่านั้นทำอะไรกันอยู่ทำไมปล่อยให้สังคมวิพากษ์วิจารณ์ปล่อยให้เด็กมีพ่อแม่อะไรต่างนะ มาพูดอะไรกันรู้เต็มไปหมดเต็มบ้านเต็มเมืองอะไรต่างๆไปหมดเลยนะครับนะเด็กมันจะอยู่ยังไงครับเราสงสารเด็ก นะทั้งกรรชัยและแพรรี่เขาก็ให้ความรู้ว่าสิ่งที่เด็กพูดนั้นยังไม่ถูกต้องตามอะไร ตามที่พระพุทธเจ้าสอนเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่ นะถ้าเด็กอยากจะเป็นศาสดา7 ขวบ8 ขวบก็ตั้งศาสนาใหม่เลยชื่อศาสนาจุกรูอะไรก็ว่าไป นะครับ นะตั้งศาสนาใหม่เลยครับอย่าไปพูดถึงพระพุทธเจ้า <coughs> อ้างตัวเองแม่7 ขวบเป็นศาสดาไปเลย นะครับ นะอ้างเลยครับ อ้างตัวเองตั้งศาสนาใหม่ไม่ต้องไปพูดถึงพุทธเจ้าไม่ต้องไปบอกว่าเป็นสาวกในรักมอบอำนาจหรืออะไรต่างเราจัดแม่งเต็มไปเลยดีไหมครับพี่น้องครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่เดย์ด้วย ไม่ใช่เข้ามาแล้วแม่งก็ดูกันอย่างเดียวไม่ได้กดเลยนะเปิดการมองเห็นมาก นะถ้าไปเปิดการมองเห็นพี่เดย์แม่งก็พูดอยู่คนเดียวพูดไปพูดมาไอ้เหี้ยกลายเป็นคนบ้าไป นะครับเพราะฉะนั้นอย่างงมงายครับ นะจัดคอร์สฝึกอบรมบ้าง 1,000 บ้าง 4,000 บ้างบางคนแม่งก็อ้างตัวเป็นศาสดาเก็บ 25,000 รับรองมาอบรมกับกูแล้วแม่งนิพพาน ศาสนาพุทธเป็นสิ่งที่ดีนะครับคำสอนของพระพุทธเจ้าฟรีครับไม่ใช่แม่งมาเก็บเงินกัน เก็บเงินเก็บทองจนร่ำจนรวยกันไอ้ที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยกูไม่ได้ว่าถึงใครนะมึงไม่ต้องเสียวสันหลังว้า บางคนเนี่ยพอกูพูดแล้วก็ว้า นะ กูไม่ได้ว่าใครหมายถึงไอ้พวกที่เอาศาสนามาหาแดก นะครับเอามาหาแดกทั้งหลายเนี่ยผมก็เคยเป็นที่ปรึกษาไลฟ์โค้ชชื่อดัง นะเป็นผู้หญิงชื่อดังเลยไฮโซแหละครับอันนั้นก็เหมือนกันครับเขาก็จัดฝึกอบรมครับนั่งสมาธิอะไรต่ออะไรพวกนี้แหละไลฟ์โค้ชเนี่ย นะเขาชื่อครูออ่างเนี่ยครับเนี่ยนะครับแล้วตอนหลังเนี่ยก็ไปฟ้อง เครือมาเนเจอร์หมิ่นประมาท ศาลอาญากรุงเทพใต้ก็ตัดสินนะครับว่าพฤติกรรมที่ว่าเราไม่ได้บวชได้เรียนไม่ได้จบปริญญา9ประโยค ไม่ได้จบปริญญามาไม่ได้มีความรู้ไม่ได้เป็นหลวงพ่อไม่ได้เป็นเจ้าวาด ไม่ได้มีความรู้หาอะไรอย่างแท้จริงเกี่ยวกับศาสนาแล้วไปอ้างตนว่าเป็นผู้รู้ผู้เบิกบานนิพพานแล้วก็ ไปเที่ยวอบรมสั่งสอนคนอื่นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ไม่ใช่พระประสงค์ของพระพุทธเจ้า นะไอ้คนพวกนี้ก็เรียกว่าแอบอ้างพระพุทธเจ้าได้ไหม แบบที่กรรชัยเขาบอกว่าแอบอ้างพระพุทธเจ้าได้ไหมไม่ เป็นการกระทำที่มันดูแล้วไม่เคารพต่อศาสนาของศาสนาพุทธ ในคำพิพากษาของศาลอาญากรุงเทพใต้อันที่สอง ศาสนาเป็นของสูงส่งเคารพสักการะไม่ใช่เอามาทำมาหากินเก็บเงินเก็บทองศาสนาพุทธต้องฟรี ต้องไม่เก็บเงินเก็บทอง ถ้าที่ไหนแม่งจัดอบรมฝึกคอร์สเก็บตังค์ไม่ว่ามึงจะเอาตังค์เข้ากระเป๋าตัวเองกระเป๋าคนนั้นคนนี้ตั้งมูลนิธิตั้งอะไรต่างๆมาเก็บเงินมาซื้อที่ดินสร้างตำหนักสำนักวิปัสสนาต่างๆนั่นแหละคือการหากินหาแดกกับศาสนา นะเดี๋ยวนี้มีคนหากินหาแดกกับศาสนาเยอะ อยู่ตามวัดตามอะไรต่างๆ